เขี้ยวเสือกลวง ของขลังคือศรัทธา คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ หากไม่ประสบกับตัวก็อาจไม่รู้และหาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าได้เจอประสบการณ์เหล่านั้น ความคิดคุณอาจต้องเปลี่ยนไป ตามไปสัมผัสกับเครื่องรางของขลัง ที่ถือกำเนิดมาจากสัตว์โดยธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์เดชเหลือคณา เสือ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ครั่นคร้ามเกรงกลัว นับถือแก่ปวงชนและสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดเกิดปีขานหรือปีเสือ โหราจารย์ท่านมักจะทำนายทายทักตามตำราพรหมชาติว่า ผู้นั้นมักกล้าแข็ง เวลาจะไปหาผู้ใด มักไม่เกรงใจ ผู้อื่นเสียอีกกลับต้องกลัวเกรง ผู้คนมักสรรเสริญเยินยอว่าดีต่อหน้าเสมอ โดยเป็นที่นิยมของคนที่ต้องการสะสมหรือครอบครองเพื่อเสริมอำนาจบารมี และอวัยวะต่างๆของเสือ สามารถนำไปผลิตเครื่องรางได้แทบจะทั้งตัว ตามคติความเชื่อของคนเล่นของ เชื่อว่าใครที่มีพลังของเสือไว้ครอบครอง พกหรือใช้เครื่องรางประเภทเสือ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือแกะ ตะกรุดหนังเสือ ผ้ายันรูปเสือ รวมทั้งการสักยันต์ลายเสือ จะมีพุทธคุณเด่นด้านคงกระพัน แคล้วคลาด รวมทั้งมหาอุด คนปีขานมักจะได้ดีเพราะรับราชการ ทำการเมืองจะก้าวหน้า มีอำนาจวาสนาสูง อาสาเจ้านายดีนัก มักจะสำเร็จ นำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้วงตระกูล มักได้ลาภจากคนขาวเหลือง และจะอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนให้ดวงดีเด่น ธรรมชาติของเขี้ยวเสือปกติแล้วจะต้องตันตั้งแต่โคนถึงปลาย ซึ่งตรงกันข้ามกับเขี้ยวหมูจะต้องกลวง หากเขี้ยวเสืออันไหนเกิดไม่ตัน แต่กลับกลวงทั้งเขี้ยวตั้งแต่ส่วนโคนจนถึงปลาย โบราณท่านจัดเป็นของธนสิทธิ์สุดวิเศษ เขาเรียกว่าเขี้ยวเสือกลวง เป็นของอาถรรพ์ดีอยู่ในตัวเองที่บูรพาจารย์ท่านบอกต่อๆกันมาว่า หากพบที่ใดให้นำมาติดตัวไว้ เพราะเป็นของวิเศษมีอิทธิฤทธิ์รอบตัว แต่ก็ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ นานๆทีจึงจะได้พบซักอันหนึ่ง จากปกติที่เขี้ยวจะตันกลับกลวง ทำให้เกิดโชคลาภอาถรรพ์ กลวงรอรับทรัพย์สมบัติมหาอำนาจ เป็นที่หากันของนักการเมืองและผู้เล่นธนสิทธิ์หลายคน ท่านว่าหากผู้ใดมีเขี้ยวเสือกลวงแล้ว รูกลวงจะดูดทรัพย์สมบัติเงินทอง รวมถึงเป็นอำนาจวาสนาเป็นของอาถรรพ์ อีกทั้งยังป้องกันอาวุธศาสตรา ของมีคม ยังเป็นที่แคล้วคลาดปลอดภัย นับว่าหายากยิ่งนัก เขี้ยวเสือที่จะกลวงนั้น จะกลวงได้เฉพาะเสือผู้ที่เป็นพญาเสือหรือเสือที่ตายโดยผิดธรรมชาติ จะนอนตายอยู่แต่ผู้เดียว และจะมีฟันกลวงและก็จะต้องกลวงทั้งสองข้าง เช่นเดียวกับเขี้ยวหมูตัน ก็ถ้าตันก็จะตันทั้งสองข้าง นับว่าเป็นของธนสิทธิ์ที่หายากยิ่งนักกว่าจะได้มาครอบครอง อานุภาพของเขี้ยวเสือกลวงนั้น โดดเด่นทางด้านมหาอำนาจ ป้องกันภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำได้ชะงัดนัก อีกทั้งดีทางมหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาด ถือเป็นของกายสิทธิ์อิทธิฤทธิ์แรงกล้า จัดอยู่ชั้นแถวหน้าชนิดหนึ่งทีเดียว
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ